กดตรงไหนอะลูกซองอะ ร้านค้านี้เหรอ โอ้โห ไปเนี่ย ไปซื้อนี่เลย สุ่มไปแล้วนะ150นะ ดูดิ จะออกอะไร <laughs> มีอยู่ 2,000 เพชร จะเกลือหรือจะแบบ GM อย่าเกลือนะ ฉันขอแบบปังๆหน่อยสิ เออ ออกกล่อง ไม่ต้องเอามาก็ได้หรอกกล่องอะมีเยอะแล้ว <laughs> ขออันนั้นมาแลกอย่างเดียวเลย ได้18อัน ได้ยินว่าประมาณเท่าไหร่นะ 1,000 กว่าเพชรเหรอ เดี๋ยวกดรัวๆเลยนะ หมดไปเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ ขอออก สามเหลี่ยมเยอะๆ ขอสามเหลี่ยมไม่เอากล่อง กล่องมันเยอะแล้ว ขอแลกปืนอ่ะ ตอนเนี้ย ขอแลกปืนอ่ะ GM นี่ก็ขยันขายจริงๆนะปืนสีแดงๆเนี่ย โอ้โห ได้มาครึ่งหนึ่งแล้ว 35 ออกให้เถอะ ถ้าจะออกก็ออกให้เลยอ่ะ ออกได้ไหมจะไปอัพปืน <laughs> จะไปซื้อกล่องแรกอัพปืนอ่ะ มาดูดตังกันชัดๆเลยอ่ะ โอ้กล่องน่ะไม่ต้องเอามาเยอะหรอก ฉันก็ไม่ใช้อยู่ดีอะกล่องอ่ะ นะ ได้100 อันแล้วก็ไปแลกเลย ไปต่อ ครบ100พอดีเป๊ะ โอ้โห เยี่ยมเลย ได้แล้ว เยี่ยม สวมใส่ เดี๋ยวไปใส่ในคลัง มา GM นี่ล่อขายของได้ทุกวันจริงๆเลย เป็นตะรวยแท้ เลเวล 1 อัพค่อยมาอัพที